บันทึกแล้วครับ ตอนนี้นะเพชรติด เกือบหลุดไปแล้ว เพราะว่ากดอัดคลิป ไม่เป็นไร เยอะใหม่ได้ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะครับ เพื่อนก็หยุดตกไปแล้ว ลุ้นนะเพชรกันอยู่ เพื่อนหยุดตกไปแล้วครับ เอ้ย จะไหวไหม โอ้โห โอ้โห เยอะยากมากครับ -80 เลย รู้สึกมีอีกตัวหนึ่ง-90อยู่เกาะซันต้านะเพชรก็ยังไม่ได้เลย เพื่อนไม่ยอมตกแล้ว เอาแล้วครับ ได้ลุ้นแล้วครับ ใกล้ความจริงแล้ว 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 ทุกคนดูสิ มันเท่มากเลยนะ
สายพันธุ์อะไรอ่ะ
โอ้โห มาลุ้นกันครับว่าจะได้สายพันธุ์อะไร
ดูแปลกๆมันดูแปลกกว่าตัวนี้
ใช่ เดี๋ยวลองดูสิครับว่าได้ ตัวไหน น้ำหนัก เมกะโลดอน เมกะโลดอน โอ้ น้ำหนัก ธรรมดา 50,000 โอเค
โอ
สาย้ไม่ใหญ่มาก แต่ว่าเท่จริงๆเลย
แต่ว่าน่าจะเป็นสายพันธุ์ลองเทียบกับตัวนี้สิมันดูแตกต่างกัน ตัวนั้นมันคนละสายพันธุ์
น่ารัก โอ้ อันนี้คือ
ตัวนั้นมันไม่มี ไม่แน่ใจมันมองไม่เห็นใหญ่
<laughs> มันมองไม่เห็น
ใหญ่เกินไปอ่ะ
อ๋อ มันใหญ่เกิน อาจจะสายพันธุ์เดียวกันนี่แหละ แต่อันนี้เป็นใจแอนไง เราเลยมองไม่เห็น
โห มองไม่เห็น
เยี่ยมครับ เดี๋ยวนะเพชรแบ่งมาให้เพชร
ใหญ่เกิน
แต่ตัวนี้กำลังน่ารัก ว้าว กำลังน่ารัก เยี่ยมครับ ขอบคุณทุกคน ดีใจมาก ขณะนี้เรากำลังเดินทางไปตกฉลามวาฬกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีใครตกกันอยู่หรือเปล่า โอ้ มีตกกันอยู่ หลายคนเหมือนกัน โอเค ว้าว วิ่งไปเลย ตัวนี้ยังไม่ได้นะครับ ฉลามวาฬเป็นตัวที่ น้าเพชรยังไม่ได้ มีเพื่อนตกหนึ่งคน ลำนั้นใช้เบ็ดมิสติก รับน้ำหนักได้ infinity เหมือนกันนะครับ โอ้ เดี๋ยวเราต้อง เพิ่มเหยื่อซะหน่อย เป็น แมกเนตไปเลย บูท200นะครับ น่าจะตกยากพอสมควร โอ้ เรือล่ม เพื่อนเรือล่ม เอ๊ะ เสียงแมลงนี่มันเสียงในเกมหรือเสียงบ้านนะเพชรเนี่ย เหมือนจะในเกมนะครับ ยังไม่ได้ปลาเลย อุ๊ย ลบ 70% ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ลบ 70% เอ๊ะ แต่ทำไมเป็นกล่อง ใช่หรือเปล่า เบ็ดเยอะง่ายมากนะครับ Heaven Road Yes Yes ฉลามวาฬ Yes เดี๋ยวเราลองเอามาดูก่อน น้ำหนัก ฉลามวาฬอยู่ไหน เซิร์ชพิมพ์เอาเลยแล้วกันครับ เวล โอ้ น้ำหนัก 8,000 โอ้ ได้แล้ว ไป กลับบ้านได้ ว้าว ดีใจมากครับ น้ำหนัก 8,000 มีใครตกตัวใหญ่ได้มากกว่านี้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ลบ 80 นี้ เฮ้ย ไปพบในกระจก เพื่อนตกเรือ เยอะอยู่
มันเป็นสีรุ้งไหมอะตอนนี้ได้
สีลุง
เป็นไปได้
สีลุง
ใช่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 
ใช่เลย
ถ่ายคลิปอยู่เปล่า
อัด
ได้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  โอ้ได้แล้ว
โอ้
cutscene สุดเท่
สุดเต้อัดคลิปไว้ด้วยโอ้โหเยอะใหญ่ โอ้เออเออเอ
โอ้ย
ย
กระโดดลงเตียงแล้ว
สุดยอด
โอ้โห
ใจแอนเมกาโลดอนครับ
ใจเย็นเมกาโลดอน
เดี๋ยวไปอัดตรงบนฝั่งไหม
เดี๋ยวไปอ่านที่เกาะแรกดีกว่า
เออไม่เห็นปีก่อนปีก่อน